ห้าสี่สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ ตอนนี้ฮะห้าสิบสองท่าน วันนี้เราจะมาไลฟ์อัปเดตสต็อกกับ สามร้อย Garagelife Showroom by แชมป์ สามร้อย นะฮะ วันนี้เราจะอัปเดตสต็อกพร้อมกับราคานึกได้ใส่ราคาเลยครับ ไม่ใช่บอกว่าต้องเดินไปเปิดทุนนะ นึกราคาไหนออกนักในหัวผมลดได้ผมลดให้ ไม่สนใจราคาต้นทุนครับ แต่ผมอาจจะมีราคาต้นทุนในหัว แต่ถ้าพูดผิดแล้ว ผมจะรับผิดชอบคำพูดขายราคานั้นครับ อ่ะ เราจะบอกเลยครับ สวัสดีพี่โอเล่ สวัสดีคุณกี้ สวัสดีหลวงพี่ด้วยนะฮะ หลวงพี่เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์แล้วกัน หกสิบหก ท่านขอคนละหนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะ เราจะทำไลฟ์ Facebook อัปเดตราคา และก็รถเข้าใหม่หลาย ๆ คันที่หลาย ๆ ท่านยังไม่เคยเห็นครับ วันนี้เราจะอยู่กับรถหลาย ๆ รุ่นนะฮะ สวัสดีนะฮะ สวัสดีเบตันชัวร์ด้วยครับ สวัสดีเบตันชัวร์ด้วย คนละหนึ่งแชร์ฮะ ไม่ใช่เรื่องยากนะครับพี่แอดขอคนละหนึ่งแชร์ครับ พี่แอดเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ด้วย แปดสิบสี่ ท่านขอคนละหนึ่งแชร์แล้วกันหนึ่งคอมเมนต์แล้วกัน ขอหนึ่งคอมเมนต์ครับ สามร้อยกาลาดมาแล้วครับ ขอบคุณนะฮะ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์แล้วกันครับ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์แล้วกันครับ พี่โอเล่ฮะ วันนี้ไปดูคอนเสิร์ตพี่เจกับผมไหมฮะ คอนเสิร์ตพี่เจที่หัวหินครับ วันนี้ผมต้องไปถ่าย vlog ของจี๊ปครับ ไปด้วยกันไหมฮะ เอฟ ซี สามร้อย นะฮะ ใครที่เข้ามาแล้ว เอฟ ซี สามร้อย หน่อยแล้วกันครับ อ่ะ วันนี้เราจะอัปเดตสต็อกแล้วกันครับ อัปเดตสต็อกแล้วกัน ออดี้ดีทีหลุดไหมฮะ
ไม่ถูก
Audi ที ที หลุดไหมฮะ ติดต่อได้ไหมฮะ message ส่งไปยังครับ แล้วเขาตอบไหมฮะ ขออนุญาตขายนะฮะถือว่าคุณไม่ติดต่อผมเกินเจ็ดวันแล้วใช่ไหมเจ็ดวันแล้วนะฮะผมขออนุญาตขายนะฮะส่ง message ไปแล้วส่งอะไรไปแล้วไม่ตอบนะฮะ เก้าแสนเก้าหมื่น Audi ที ที ฮะ เก้าแสนเก้าหมื่น รับรถได้เลยฮะ Audi ที คนที่ดูอยู่รอคิวอยู่นะฮะมึงโทรไปเลยฮะทีมงานรีบโทรไปเลยนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่น เก้าแสนเก้าหมื่น สำหรับ Audi ที ที คันนี้เท่านั้นใครที่สนใจด่วนนะฮะคนเก่าซื้ออะไรล้านเก้าหมื่นผมขาย เก้าแสนเก้าหมื่น ฮะ แล้วก็ขออนุญาตไม่คืนมัดจำด้วยนะฮะเพราะว่าคุณติดต่อไม่ได้ถือว่าคุณผิดสัญญานะฮะบอกก่อนเลยผมพูดชัดเจนวันนี้ผมขายรถผมทำรถให้คุณเสร็จเกินมูลค่าที่คุณมัดจำอีกผมทำให้คุณหมดทุกอย่างแล้ววันรับรถคุณติดต่อไม่ได้โทรหาไม่ได้ message ไปโทรไปคุณกดสายทิ้งถือว่าคุณไม่รับรถนะฮะ เก้าแสนเก้าหมื่น ไปฮะให้สำหรับคนที่อยากได้รถคันนี้ไปครอบครอง เก้าแสนเก้าหมื่น คุณรับรถได้เลยฮะ รถพร้อมจำหน่ายครับ เก้าแสนเก้าหมื่น ครับคันนี้ เก้าแสนเก้าหมื่น ครับ สามทุ่มครับพี่โอเล่ครับอ่ะเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งคนฮะพรุ่งนี้ผมไปหัวหินไม่ทันคุณแชมป์โอ้โหขอบคุณครับ อ่ะวันนี้นะฮะ เก้าแสนเก้าหมื่น เลย Audi ที ที Stage ทู ที ที ชุดแต่ง อาร์ เอส รอบคันล้อนี้ สิบเก้า เบรก เอ พี Racing จูน stage สองแล้วนะฮะรถคันนี้สีดำเดิมจากโรงงานชุดแต่งรอบคันชุดแต่งคาร์บอนคาร์บอนรอบคันนะคันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฮะ ขาดทุนด้วยผมบอกเลยขายแม่งราคานี้ไม่สนใจ ขออนุญาตชื่อพี่ซูโม่เอาเอ่ยชื่อเลยที่เขาจองรถคันนี้ไว้แล้วก็เงียบนะฮะมันจำไปเรียบร้อยแล้วอาจจะไม่พร้อมเดี๋ยวได้โทรคุยแล้วเจ็ดวันเกินกำหนดแล้วนะฮะกำหนดจริงๆมันกำหนดมาสิบกว่าวันแล้วแล้วก็เกินเลยเจ็ดวันด้วยนะครับขออนุญาตขายเลยครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ นะฮะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามท่านเลื่อนมือไปคนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะจ๊ะอ่ะต่อไป Audi r8 ฮะ Audi r8 สีสัวพูดดีกว่าสีสัวพูด ห้าล้านสอง ห้าล้านสองคันนี้ห้าล้านสองฮะอยากได้ราคาไหนโทรไปแล้วกันไม่อยากให้ราคาเยอะไม่รู้อยากได้ราคาใครอยากได้จริงไม่เอาสปอร์ตไม่เอามาแล้วแบบผมโซ่จะโอ้ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายแล้วนะฮะแล้วก็มาขอถ่ายรูปได้แล้วขอลองขับไม่เอานะฮะแล้วก็ไม่ซื้อเอาไปโอ้อวดลองขับได้ถ่ายรูปคู่ได้แต่ไม่ใช่เอารูปไปหลอกคนอื่นว่าผมประสบความสำเร็จในการทำงานแล้วฮะผมเป็น The Legend ผมเป็นตำนานผมเป็น diamond นะฮะแล้วก็เอารูปรถผมไปหลอกไม่เอานะฮะคันนี้ราคาห้าล้านสองไง ห้าล้านสองครับ จากห้าสามเก้าเลยห้าล้านสองครับตามสภาพนี้เลยให้หมดไม่มีถอดสักอย่างครับ นะครับอ่า สวัสดีวิทย์นิวัฒน์นะฮะ เอฟ ซี พิซซ่าวิทยากลุ่มเดอะไนน์ไทยแลนด์ครับ ขอบคุณนะฮะเข้ามาแล้ว เอฟ ซี ใครไม่รู้ครับไม่เป็นไรครับแต่เอาเราแค่เข้ามาดูผมก็ดีใจแล้วครับอันนี้ part Liberty Walk ทั้งคันครับสีแตกใหม่ภายในเบาะ ซี เอส ล้อช่วงล่างแอร์เหล็กเครื่อง twin turbo ครับคันนี้ห้าล้านสองไป ห้าล้านสองไปฮะ ห้าล้านสองไปอ่ะมาต่อครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าท่านคอมเมนต์ไม่ค่อยขึ้นเลยอ่ะนะฮะขอคนมาคอมเมนต์แล้วกันหรือว่าคนไม่เป็นคอมเมนต์ก็นะไม่เป็นไรขอไปเขาไม่อยากทำให้เราก็รู้จะขอทำไมนะฮะแต่ถ้าทำได้จะดีใจมากเลยนะครับอ่ะคันที่สองคันที่สามครับนิสสันสามห้าศูนย์ล้านสองไป ต่ำกว่าล้านสองไม่ขายนะฮะล้านสองไปไม่เคยขายแบบนี้เคยมีคนต่อล้านสองไม่ขายนะฮะล้านสอง นะครับล้านสองนะฮะ ล้านสองเท่านั้นคันนี้ ชุดแต่งรีวิวรอบคันเบรกเอ็นเอ่อเบรก Cayenne ล้อ ที สามสิบเจ็ดแท้ไฟหน้าไมเนอร์ แล้วก็ฝาคาร์บอน นะครับคันนี้หนึ่งล้านล้านสองนะครับ ไอแปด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  หกเก้าเก้า หกเก้าเก้านะฮะไอไม่ยากแท้ทั้งคันคันนี้คันเดียวครับหกเก้าเก้าพอหกเก้าเก้าครับหกเก้าเก้าพอครับอ่ามารถสวยมีเงินเมื่อไหร่จะไปดูที่ร้านทีขอบคุณนะครับอ่ะคันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดู Civic เอฟ ซี ที่เป็นไอ้ Civic ไม่ใช่ Honda City Hatchback Turbo ที่เป็นกระแสมากนะตอนนี้นะฮะพาไปดูแล้วก็มี Civic เอ็ก เค ด้วยนะครับอ่ะคันนี้ สี่เก้าเก้า สี่สาม สี่สามไปสี่สิบสามไปคันนี้ราคานี้ราคาเนสไลน์นะฮะสี่สิบสามไป สี่สิบสามเท่านั้นนะฮะป๋าขาสี่สิบสามเท่านั้นเอารถราคาเปิดประทุนได้ปกติรถมีบิลไปเสร็จ service ไปเป็นแสนครับขายพร้อมได้ทะเบียนสองศูนย์หกครับ สี่สิบสามไปครับอ่า ไปต่อครับ ไอ แปด ครับ ไอ แปด ไอ แปด ตั้งเท่าไหร่วะ ห้าเก้าเก้าครับ เอาห้าแปดพอ ไอ แปด ห้าแสนแปดพอครับวันนี้จะมีลูกค้าเข้ามาดูก็ราคานี้เลยห้าสิบแปดแต่ที่เขาจะมาดูห้าเก้าเก้านะครับเอาไปห้าสิบแปดพอเอาไปห้าสิบแปดพอวันนี้ต้องมีจองวันนี้ต้องมีจองฮะห้าสิบแปดพอฮะ เอ็ม ไอ เอส ล้านห้าหมื่นมา ล้านห้าหมื่นมานะฮะ เอ็ม ไอ เอส คันนี้จากล้านห้าหมื่นลดจากล้านสามเก้าล้านห้าหมื่นไปรถส่วนตัวอยากได้ยอดนะฮะล้านห้าหมื่นพอผมจะไลฟ์ไปแบบเร็วๆเพราะรถมันเยอะมากนะฮะรถมันเยอะมากนะครับมาคันนี้ ซี แอล เค หกสามกว่าใช่ไหม ห้าสิบเจ็ดไป ห้าสิบเจ็ด ห้าแสนเจ็ดหมื่นบาท Mercedes-Benz ซี แอล เค คันนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับป๊อตยี่สิบแปดไป ยี่สิบแปดป๊อตดีสโตไปล้านกว่าบาทยี่สิบแปด สองล้านแปดนะนะฮะอ่ะอันนี้ตั้งเท่าไหร่ คุณพี่อันนี้ตั้งเท่าไหร่
อันนี้สามสามเก้าเก้าครับ
เท่าไหร่นะ
สามเก้าเก้า
อันนี้ ในไลฟ์นี่นะ ในไลฟ์นี้คันนี้รถฝากขาย เอาอย่างนี้ดีกว่ารถฝากขายเดี๋ยวผมจะไปต่อราคาให้ เอ่ยไปเขาต้องขายอะราคานี้ไม่ขายเสียหน้านะผมเห็นเขาดูอยู่อยากขายมากใช่ไหมเดี๋ยวลดให้ คันนี้เลขไมล์เยอะหน่อยสามแสนโลสองแสนเก้าหมื่นบาทนะฮะ ไอ้ไม่ใช่ สองแสนเก้าหมื่นอติว่าสามแสนกิโลเมตรไม่ใช่สองแสนบาทสามแสนกิโลเมตร เอาไปกิโลละบาทสามแสน ไม่แถมอะไรเลยนะขายอย่างเงี้ยสามแสนไม่แถมเลยตามสภาพสามแสนรถเพื่อนฝากขายสามแสนไม่รวมเลขทะเบียนสามแสนครับคันนี้ แต่ไม่สามแสนนะก็ตามตามเลขไมล์ขายตามเลขไมล์สามแสนนะฮะขำๆอ่ะ อันนี้ หกแสนกว่าเหลือห้าเก้าห้าเจ็ดไปห้าเจ็ด นะฮะ Lexus จี เอส นะฮะแต่บอกก่อนคันนี้ภายในวันอาทิตย์นี้เท่านั้นนะฮะภายในวันอาทิตย์นี้เท่านั้นนะครับ นี่ซูบารุเบซ่าไอซูบารุ เอ็กซ์ วี เท่าไหร่นะ ห้าแสนกว่าใช่ไหม ห้าแสนกว่าเอาไปสี่เก้าเก้า สี่สิบเก้าพอเอาไปสี่สิบเก้าพอ เอ็กซ์ วี ด่วนนะฮะคนอื่นขายห้าแสนกว่าตัวท็อปนะฮะสีส้มหายากเอาไปสี่สิบเก้าพอนะฮะสี่สิบเก้าพอ อันนี้ มีคนมาติดต่อผม ล้านสองเก้าแถมไฟหน้าไฟท้ายไหมไม่ให้ผมเบิกมาให้แล้วฮะล้านสองเก้าให้ไฟหน้าไฟท้ายด้วย นะฮะ เอาไปล้านสองห้าพอล้านสองห้าพอรีบมาซื้อเลยครับปีสิบสองตัวสุดท้าย แซด จี ครับล้านสองห้าไฟหน้าไฟท้ายเบิกเสร็จห้าหกหมื่นแล้วผมเบิกมานะฮะมา อันนี้หลุดจองใช่ไหม
ใช่
หลุดจองใช่ไหม
ใช่
เจ็ดสิบห้าพอ เจ็ดสิบห้าพอมินิด่วนเลยโทรมาไม่เคยขายมินิราคานี้มาก่อนเจ็ดสิบห้า Cooper S ไม่การันตีเรื่องเลขไมล์รถเช็คศูนย์ไม่ได้นะฮะ ก็ตามสภาพนะครับอ่า เซฟิโล แสนห้า อยากได้ราคาไหนโทรคุย อิมเพซ่าเก้าแสนกว่าเอาไป แปดแสนเก้า แปดแสนแปดแปดแสนแปดแปดแสนแปดพอแปดแสนแปดพอ ขายแล้ว นี่ขายแล้วไฟแนนซ์ผ่านแล้ว เอส แอล เค เก้าสิบห้าไม่รู้ตุดจองป่ะไม่รู้ แปดแปด อันนี้แปดแปดอิมแปดแปดพอโคตรถูกดูด้วยฮะดูด้วยดูหน้าด้วย แปดแปด นะฮะ นี่นะฮะ อันนี้เก้าห้าอันนี้ขายแล้ว
นี่หลุดตั้งไว้สามเก้า
สามสิบสาม พี่หลุดสามสิบสามรีสตอร์แล้วตามสภาพนี้เลยฮะสามสิบสามครับขาดทุนยับยับ ยับฮะยับยูยี่ฮะมานี่ เบนซ์ซี เบนซ์ซี Sport Plus Sport Plus ครับคันนี้เบนซ์ซี Sport Plus ครับล้านหนึ่งเก้าล้านห้าหมื่น ล้านห้าหมื่น เฉพาะเสาร์อาทิตย์นี้นะราคานี้เฉพาะเสาร์อาทิตย์นี้ดูคลิปแล้วรีบมาเลยราคานี้นะฮะ มาเดือดขายแบบเดือดเดือดครับ You have เอ็กซ์ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง not expensive เก้าสิบห้า minor ตัวสุดท้าย expensive เหรอ not expensive you know นะฮะ หนึ่งเจ็ดสองมีไหมไม่มีครับมาพิมพ์คอมเมนต์มาครับ Civic เอฟ เค ฮะอุ้ยลูกสาวผมดู ขายแบบนี้ลูกก็ต้องมาอาบน้ำอย่างนี้นะฮะ มา เอฟ เค คันนี้ แปดแปดไปแปดแปด แปดแสนแปดไป กิ๊บกิ๊บแปดแสนแปดไปรถแม่ผมฟรีอย่างเดียวก็สามหมื่นแล้วไป ไม่ต้องพูดเยอะ ขายที่ราคานะครับแต่การมีการการันตีอยู่นะฮะไม่มีการจดจำไม่การจดตัดต่อและเป็นกฎหมายตามผลที่ดีซึ่งคือการตามจำนวนที่คุณซื้อไปหลังค่าถึงแล้วก็จะกลายเป็นดีสามสองแสนบาทจากราคาที่คุณซื้อไปครับ Civic ไปแล้วต้องมี City ฮะ City คันนี้ใครดู อี พี บ้างฮะ อี พี หนึ่งไปแล้วรอ อี พี สองครับหนึ่งล้าน คันนี้หนึ่งล้านไม่ลดราคาฮะหนึ่งล้าน ของท่วมท่วม ของท่วมท่วม หนึ่งล้านบาทสำหรับเจ้า City Hatchback Turbo หนึ่งล้านบาทครับ พินิจพิจารณาดูฮะว่าคุ้มราคาไหมเครื่องเสียง ห้าหมื่น ล้อ หกหมื่น part เครื่องเบาะโช้ค part ทุกอย่างอะ everything jingle bell ใส่ที่ เอ แซด ซี มาคันนี้มี part number ด้วยมี number ของรถด้วยฮะ มี number ของรถด้วยครับ เอ แซด ซี Original นะฮะ แหลมจุงเบยแหลมจุงเบยครับ นี่ แรงม้า dyno ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่แรงม้านะฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่แรงม้าแล้วก็ มี certificate ระหว่าง Honda City Hatchback Turbo สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ฮะ จูน by เอ แซด ซี Project by 300 Garage Number ศูนย์หนึ่งนะฮะคันนี้มีใบ certificate ครบหมดนะครับคันนี้ แหลมจุงเบยแหลมจุงเบยนะฮะแจ่มจุงเบยแหลมจุงเบยนะครับ มินิสีเหลืองเท่าไหร่เจ็ดสิบห้าฮะไป ข้างนอกข้างนอก เก้าสิบห้าฮะ ไม่รู้รู้เท่าไหร่เอาไปเก้าสิบห้าฮะ เก้าสิบห้าฮะ อาร์ ซี แซด รถแท้หลังคาคาร์บอนด้วย มาเซราติซ่อมมาแล้ว สามแสน บาท สองแสน ไอ้สองล้านสามแสนเท่าไหร่ สองล้านสามไปสองล้านสาม เอลเต็ส เอลเต็ส สี่แสนห้าพอ สี่แสนห้าพอฮะ
มาเซราติกี่ครับเนี่ย
สองล้านสามมาเซราติ เบนซ์แวนฮะ เบนซ์แวนคันนี้ รถนามสกุลใหญ่บ้านประเทศเรานะฮะ รถสวยๆเลย restore มาหมดแล้ว เจ็ดแสนครับขายเจ็ดแสนแต่ถ้าคุณอยากได้ราคาไหนโทรคุยรถส่วนตัวเองเอาไปเจ็ดแสนนะคันนี้ เดิมบางนางบวช ถ้าคุณจะหารถสภาพแบบนี้เก็บมาแล้วทุกอย่างประตูดูดครบหมด แล้วก็ไฮดรอลิก balance ใช้ได้ยางใหม่สี่เส้น เจ็ดแสนอันนี้แสนห้าแสนห้าพอ อัลฟาโรมิโอเกียร์ใช้ได้ซ่อมมาหมดแล้วจอตรงกลางเปลี่ยนหมดแล้วแสนห้าครับก็สำหรับใครที่สนใจรถยนต์มือสองฮะติดต่อที่ สามร้อย Garagelife Showroom ได้นะฮะ ปีสองห้าศูนย์ไม่มีไหมไม่มีฮะฮอนด้าแจ๊สเหลืองเท่าไหร่แปดแสนฮะแจ๊สเหลืองแปดแสน ราคาที่ขายที่ ที่แพงไปแปดแสนฮะ ก็ รอดูฮะบทสรุปของรถคันนี้ อี พี สอง อาทิตย์หน้าเจอกันกับ อี พี สองฮะคันนี้หนึ่งล้านบาทครับ หนึ่งล้านบาทนะครับก็สำหรับใครที่สนใจรถยนต์มือสองของ สามร้อย Garagelife Showroom ติดต่อช่องทางนี้ฮะ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 ย้ำอีกรอบนะฮะ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 และ ไลน์ Official ของโชว์รูม แอส ไอ สามศูนย์ สกอร์ Garagelife นะฮะมี Evo มี Evo ไหม Evo ล้านหนึ่งฮะ Evo หก หนึ่งล้านบาทครับรถ เก็บงานละเอียด restore เหมือนป้ายแดงฮะเดี๋ยวผมจะใส่ป้ายแดงวิ่งเลยนะฮะอ่ะแล้วก็ในส่วนของ รถ Evoque เรามี Evoque อยู่ด้วยนะฮะ Evoque อยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนเอาไปล้านสี่โทรมาเลยล้านสี่ขาย Evoque ล้านสี่ขาย นะฮะ ใครที่มีลูกค้าอยู่นะฮะผมให้ล้านสี่ภายในวันอาทิตย์นี้เท่านั้นด่วนโทรด่วนเท่านั้นโทรด่วนเท่านั้นห้าร้อยท่านแล้วห้าร้อยท่านแล้วมีใครอยากจะพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยไหม Clubhouse ผมมี Clubhouse ด้วย Clubhouse ไลน์ ไอ ดี แชมป์ underscore สามร้อยฮะพูดคุยเรื่องรถกันทุกวันเลยนะฮะเข้าไปนะครับ ไฟหน้าเบิกนะฮะทุกอย่างเบิกใหม่หมด City Turbo นะครับหนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาทเอารถมี story นะฮะหนึ่งล้านบาทรถมี story คนทำไม่รู้ฮะแต่คนซื้อรู้แน่นอนว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะฮะอ่ะหนึ่งล้านบาทนะฮะหนึ่งล้านบาท ดับเบิลยู สองศูนย์เก้าสวยน่าใจห้าแสนเจ็ดใช่ป่าวะ ห้าแสนเจ็ดครับห้าแสนเจ็ดเอาไปถูกโคตร ซื้อมาห้าสิบกว่าแล้วได้กำไรนิดเดียวเองนะครับได้กำไรนิดเดียวเองครับอ่ะสำหรับใครที่สนใจติดต่อด่วนแล้วกันฝากติดตามช่องทางของ YouTube ด้วย สามร้อย Garagelife นะฮะฝากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ช่อง YouTube ด้วยนะครับและที่สำคัญครับ Facebook Fanpage กดกระดิ่งกดติดตามกดทุกอย่างด้วยนะครับสำหรับผมนี้แชมป์สามร้อยไปก่อนมาแบบรวดเร็วสั้นๆกระชับง่ายๆเสาร์อาทิตย์นี้ราคาพิเศษแบบนี้มีแค่เฉพาะ สามร้อย Garage และโชว์รูมเปิดบริการ เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่มครับสำหรับใครที่สนใจรถมือสองโทรมาเลยฮะสะดวกโทรมาเลยก็ทิ้งเบอร์เข้าไปใน inbox ก็ได้ครับเดี๋ยวเราติดต่อกลับเองนะครับคัมรี่บิดเท่าไหร่ สามแสน ครับอ่ะก็สำหรับใครที่สนใจรถพิมพ์ว่าสนใจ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 มานะฮะ แล้วก็ติดต่อมาได้เลยนะฮะโอเคครับสำหรับใครที่สนใจติดต่อมาแล้วกันสวัสดีครับ